พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานนะเจ้ามาเจ้านี่นะ
แกงวุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่เมืองเมืองว่าห้องแกงงุ่นนี่เนาะเสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยเจ้า นี่เจ้าน้ำเดือดละใส่วุ้นเส้นลงไปเจ้า แล้วก็ใส่ผักซอยลงไปเจ้ามีผักป้อมใบหอมผักป้อมเปอร์
ป้อมใบหอม ผักปมเปอร์ ปมเปอร์
สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า เมื่อเจ้านี่แม่เปิ้นจะแกงวุ้นเส้นใส่ไก่เจ้า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเจ้า นี่เจ้า
ที่แกงธรรมดาทั่วไปนี่ก็
อีแม่เปิ้นเอาพริกลงมาพัดเนาะวันนี้เปิ้นจะแกงวุ้นใส่ไก่เจ้า นี่นี่ก็จะมีอย่างเงาะพริกแกงอ่ะ
เออนี่
จะไคร้
อืม จะไคร้หอมค่ะ
กะปิหอมข่า
เออ เคียงแกงอย่างนั้นปกติ
เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยเจ้า วันนี้เราลงมาจ้าเนาะมาตันได้ห่อตอนตำพริกสักกำเจ้า พริกมันก็จะเป็นแบบพื้นๆเนาะมีหอมข่าจะไคร้กะปิ
เออ ไข่กะปิกันยังเรียกอะปกติที่แกงอ่ะ
มีหอมขาวกับหอมแดงแต่
อืมหอมข้าวหอมแดง
ใส่น้ำล้างโคกลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็เติมน้ำเจ้า นี่เจ้าเราก็ใส่น้ำไปเนาะ เดี๋ยวน้ำมันจะแห้งเห็นไหมเจ้า ระหว่างนี้เขาจะตุ๋นไก่ไว้ก่อน
ค่ะ
นี่เจ้า อีแม่เปิ้นไปเอาหาผักป้อมมามัดโจงลงในหม้อแกงเลยเจ้า
ก็มาใส่นี้
นี่เจ้า อีแม่เปิ้นแจ่วุ้นเส้นแล้วก็เอาวุ้นเส้นมาตัดตัดอีเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาใส่หม้อแกงเขาละ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่เนาะหรือแกงไก่ใส่วุ้นเส้น นี่เจ้าน้ำเดือดละใส่วุ้นเส้นลงไปเจ้า หลังจากใส่วุ้นเส้นก็เติมชูรสลงไปเจ้า ตามด้วยรสดีเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเราก็ชิมก่อนเนาะ เห็นได้ไหม
อืม
ยังยังไหว <laughs> นี่เจ้าอีแม่เป็นว่าจางไปหน่อยเติมรสดีแหมหน่อย แล้วก็ใส่ผักซอยลงไปเจ้า
ป้อมใบหอม
มีผักป้อมใบหอมผักป้อมเปอร์
ผักปมเปอร์ ปมเปอร์ อืม อันนี้อร่อยแน่
อันนี้อะไรแน่วะ <laughs> เนาะ
อร่อยแน่ อร่อยแน่ พี่ไป
โอ้หอควันร้อนๆเลยเจ้า หอมสดๆเจ้า ดู
อืม
พอแล้ว นี่ลำแล้วเจ้านี่
ลำแล้ว
นี่เจ้าสุกละตักใส่ถ้วยละเจ้า
อืม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานละเจ้ามาเจ้านี่นะ
แกงวุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ เมืองเมืองว่าห้องแกงงุ่นนี่เนาะงุ่นงองูนี่นะแกงงุ่น
แล้วคนไทย
แต่ว่าบางทีก็ว่าเส้นร่อนนะแม่เนาะ
แม่
แกงเส้นร่อน เจ้าหอมสดๆอุ้ยดู โอ้โห
สุดยอด
ดู เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ลำๆเนาะ อาหารพื้นบ้านล้านนาเมืองเหนือเนี่ยเจ้า ทำง่ายๆเนาะ อันนี้แบบหน้าตาน่ากินขนาดเนาะ พอเอาตีนมาวางจะมะจะมังเนี่ย <laughs> นี่ดู หอมสดๆเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหย มากินข้าวด้วยกันเจ้า